เจ้าปู่พูดนะ
Okay, okay. You can you can clap clap uh, with me in the classroom. Okay. Okay, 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 okay. Are you okay? Okay, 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 okay. Are you okay?
Are you okay กันอยู่ไหมคะ เจ็ดริยำบานทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้ออกมาใส่ลาเต้กันนัวเลย แล้วที่น่าเกลียดมากก็คือว่าสำหรับการที่พูดว่า รู้อยู่แล้วแต่น้ำท่วมปาก มันใช้ไม่ได้เลยนะ มันแย่มากเลยนะ เป็นครูบาอาจารย์คนแล้วออกมาพูดอย่างนี้ เหมือนกับว่าตอนนั้นใครก็ได้ขอให้อวยไอ้พวย ก็จะเอาเข้ามาเป็นพวกเดียวกัน แม้จะรู้ว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นมิจฉาชีพ มันเป็นคนเลว มันเป็นคนโกหก แต่ขอให้อวยพวยก่อนเถอะนะ เราก็จะเอามาเป็นพวก เราก็จะชื่นชม เราก็จะเชียร์ ฟังฟังดูแล้วเนี่ย สักวันหนึ่งถ้าไอ้พวยมันติดคุกขึ้นมา ศาลตัดสินลงโทษว่ามันสองผัวเมียผิดจริงๆ พวกเจ็ดริยำบานกลุ่มนี้เนี่ยแหละ จะเป็นพวกแรกที่ออกมาพูดว่า รู้อยู่แล้วแต่น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ เห็นวิสัยที่แท้จริงของไอ้เจ็ดริยำบานพวกนี้หรือยังคะ ไอ้พวกวงแหวนรอบนอกที่เป็นหัวหอกยูทูบเบอร์หัวหอกในการปกป้องจำเลยสองผัวเมีย เขามีนิสัยอย่างไร พอใครถูกแหกพอทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ออกมากัดกันเหมือนหมา ชิงมาออกตัวว่ารู้อยู่แล้วแต่พูดไม่ได้เนี่ย แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือ คนอย่างนี้คุณคิดว่าเราเชื่อถือเขาได้ไหม แล้วถ้าเขาเชียร์ใครว่าเป็นคนดีมันจะดีจริงตามปากเขาไหม แต่ก่อนเขาก็เคยเชียร์ลาเต้ ไปเต้นไปใส่หน้ากากทำเหมือนเหมือนกัน Are you okay? Okay okay แต่มาวันนี้ไม่โอเคกันแล้ว แล้วคุณคิดว่า ถ้าเขาเชียร์ไอ้จำเลยสองผัวเมียเนี่ย มันจะเป็นคนดีจริงเหรอ สักวันหนึ่งมันจะไม่ทองลอกอย่างลาเต้เหรอ พอถึงวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะออกมาบอกอย่างที่มันบอกกับคนอื่นๆว่ามันรู้ว่าน้องผู้หญิงที่ใส่หน้ากากโกหกยังไง คนพวกนี้ก็จะออกมาบอกว่าไอ้จำเลยสองผัวเมียเนี่ย มันเคยโกหกอะไรยังไงไว้บ้าง แล้วมันก็จะน้ำท่วมปากอีกครั้ง แล้วคุณคิดว่าคนเลวๆแบบนี้ที่เชียร์คนคนหนึ่งเนี่ย ไอ้คนที่ถูกคนเลวเชียร์เนี่ย มันจะเป็นคนดีไหมคะ มันจะเป็นคนมากบารมีไหม ลองคิดดูดีๆ มีแต่คนเลว เชียร์คนเลวด้วยกัน ไอ้คนที่ถูกคนเลวๆแบบนี้เชียร์ มันคงดีไปไม่ได้หรอกค่ะ